โอ้ สามแล้วใช่ไหม เดี๋ยวโอเคเล่นกันแล้วเอ้าไม่มี เล่นคนเดียวก็ได้ โอเคเยอะเลย เอาวีพร้อมนะพร้อมนะพร้อมแล้ว6 คน 1 ห้อง เจอเราจะเอาตัวไหนดีครับเอาตัวกาลิน่าดีไหมเนี่ย
You miss every shot you don't take.
ถ้าเรา เล่นกาลิน่านะ หน้าตามกับนก นก ร่างสองมันร่างแรก เรเวนดิเชียเดี๋ยวเอาพลังกรเลือกอันเนี้ย โอ้ยช้าแท้คนพูดนี่แม่ เดี๋ยว เอาตัวไหนรีบเลือก อ๋อสงสัยเลือกเสร็จแล้ว โอเคจะได้ไปตัดสายอะไรกันนะ ตามเราตามเรา ไปหา เดี๋ยวเปลี่ยนตำแหน่งไว้เนี่ย ช้าช้ามากมากช้าช้ามากมากช้าช้ามากมาก ไป มาแล้วเดี๋ยวครับเดี๋ยว เอาทางนี้ก่อนนะครับ ทำไมมันไม่เดินเลยอ๋อเดินแล้วเดินแล้วโอเค เดี๋ยวเปิด ว่าเปิดได้แล้วโทรศัพท์มาก พูดอะไร มาเล่น
Oh man,
โจมตีแล้วกัน
that's the stuff.
เนี่ยมันโจมตี โอ้ยน่าจะยิงใส่ยายนั่นเหรออ๋อเราฆ่ายายนั่นได้ เอ้ยอย่าต้องชิดต้องชิด เป็นตัวชิดนะครับ กาลิน่านะครับเล่นยาก
So fast.
นะ กาลิน่า โอ้โหกาลิน่าหนึ่งสองตายแล้วก็กาลิน่าหนึ่งตาย โอ้ยซื้อซื้อซื้อนะครับ เอาพลังนี้ก่อนฐานทัพเรา ขับทัพพวกมันไม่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 
An enemy has been defeated.
แค่ฟังเสียงใครใครพูดก็ได้ยิน โอเค แค่เราไปโจมตีใส่สัตว์ตัวอื่นนะมันก็จะบินมาตามเรามาฆ่าเรา จัดการมันเลยแฮ่ๆมันงงงงแดงงแด งงแดว้า เดี๋ยวเรามีพลังส่วนตัวรอบข้างอยู่จ้วกเกลือเรามีพลังส่วนตัวรอบข้างโอ้ยกาลีน่าหนึ่งคนกาลีน่าสองคนจะไปสู้กันอย่ามาแย่งเลยอย่ามาแย่ง อย่ามาแย่งคนอื่นมันไม่ดี แย่งคนอื่นไม่ดี เอาเข้าไปเอาเข้าไป ว้าปอมปอม เติมชีวิตก่อน จะไปรู้จะมันนมกัน
Don't worry, I've got my ways.
You have been defeated.
Didn't see that coming.
Ultimate.
กับตัวกันนี้ไม่กับว่าช่วยกันงั้นผมมา เสียใจจริงครับที่ไม่ได้ดูต่อ